Black Eagle reporting. Eagle finest. Gunner in position.
Unit lost. Our ally is under attack.
มาครับ ใส่7ทีมเหมือนเดิมอันนี้แมปใหม่แล้วนะครับ คุณวิสิตครับเป็นคิวบาคุณคิราเป็นยูรินะครับ คุณไคอิโตะนี้เป็นลิเบียครับ คุณมาคิมอสนี้เป็นอิรักครับแล้วก็สเปลดอใช่ไหม สเปนดอเป็นรัสเซียนะครับคุณป๋องเฮสเป็นฝรั่งเศสแล้วก็ คุณมาฟัสเป็น สหรัฐนะครับมาดูเกมนี้จะมีคนรัสหรือเปล่า จุดนี้ว่างนะครับว่าผมไม่ได้เล่นเนาะ ว่างหนึ่งที่นะครับ เดี๋ยวใช้มหาสำรวจเนาะแต่ละคน นี่ครับเจอป้อมปืนครับ เห็นฐานเล็กน้อยครับเอ้า ยังพอเคลียร์ได้เนาะ ตัดภาพมาที่ฝั่งนี้มีอะไรบ้างครับ ส่วนไหนก็ยังใช้หมาอยู่นะครับช่วงนี้ ฝั่งยูริครับมีพี่โตมาแล้วเนาะ มาดู ขอบคุณสำหรับดูหน่อย50 บาทจากคุณอันนี้กระป๋อมหรือเปล่าครับคุณกระป๋อมเนาะ กระป๋อมคุง ขอบคุณมากครับคุณกระป๋อมคุงเนาะ50 บาทขอบคุณมากครับเอาใครยิงเลยครับ นี่ครับ Rocketeer ของสีม่วงหรือสีชมพูของสีชมพูครับนี่ มาแล้วขอบคุณมากครับ <laughs> มาแล้วคน มาทาง Rocketeer ครับนี่ครับทาง Engineer Engineer ได้ไหมไม่ได้ครับ สีส้มสีส้มยังไง สีส้มรู้ตัวหรือยังครับ น่าจะรู้ตัวแล้วครับ แตกนะครับแบบนี้แตกได้ครับมาแล้วคนครับไม่ได้กันครับ เอาซ่อมครับเลือกที่จะซ่อมยื้อเวลาไปครับน่าจะขึ้นป้อมสอยหรือเปล่า เอาแตกครับนี่ครับ ได้แล้วถอยครับ มาดูฝั่งนี้บ้างยังไงครับ ฝั่งนี้ล้อมรั้วครับสีฟ้า สีเหลืองครับสีชมพูลงไหนครับ ผลล่มสีชมพูเลือกที่จะลงสีเหลืองก่อนเนาะ เอารู้ตัวยังครับ แตกได้นะครับฐานใหญ่ครับแบบนี้ครับ นี่ครับ Engineer มาต่อครับ Engineer อู้ Engineer ก็ไม่ได้ครับ ต้องยิงทิ้งครับนี่ครับเลือกที่ยิงทิ้งเลยครับสีเหลืองรู้ตัวยังครับ รู้ตัวแล้วครับพับฐานเก็บครับป้อมปืนมาป้อมปืนแตกครับแบบนี้ครับนี่ครับ GI ตั้งป้อมก่อนครับ ตัดไปเลยครับป่วนนะครับตอนนี้ สีชมพูขยับมาครับน่าจะได้ อะไรครับได้ไหมหมามาครับต้องใช้ Rhino วิ่งเหยียบครับนี่ครับเอา Rhino ไล่เคลียร์ครับ เคลียร์ได้นะครับป่วนเลยครับตอนนี้ สีม่วงก็ยังทรงๆอยู่นะครับนี่ครับสีเขียวครับพยายามจะมาเข้าสี ฟ้าหรือเปล่า แต่ไม่ได้นะเขาล้อมรั้วเนาะ ได้แต่กลับบ้านครับ มาดูนี่ครับสีม่วงครับเอาได้ลงแร่ครับ สีส้มนี้รู้สึกจะไม่ค่อยกันบ้านเลยเนาะ น่าจะไปสนอะไรหรือเปล่าครับ control unit ฝั่งอื่นหรือเปล่า มา นี่ครับ Rhino ของสีเขียวครับ ตัดรถแร่ก่อนนะครับแบบนี้ แตกได้ครับรถแร่อ้าวยังไม่รู้ตัวครับ รู้ตัวไหม ยังครับยังไม่รู้ตัวครับนี่ครับใช้คนช็อตมาไล่ครับ แต่คนเดียวจบไอเลยครับ แตกครับเอานี่ครับเอามาซ่อมแล้วครับ แตก2 คันครับเอาการเงินไม่มีนะครับสีฟ้าครับต้องขายทิ้งเพื่อซื้อรถแร่เนาะแบบนี้ คนช็อตเจอคนช็อตครับยังไงครับนี่ครับแงดเลยครับ แต่ฝั่งยูริครับภายเงียบหรือเปล่าครับลงน้ำเรียบร้อยสวัสดีทั้ง283ท่านที่เข้ามาด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เพื่อเป็นแรงใจผมด้วยเนาะ นี่ครับไล่เคลียร์ไปเรื่อยๆครับ ล่อเข้ามาหาคนช็อตฝั่งตัวเองไหม ไม่ครับ ตังค์ไม่มีแล้วนะครับ สีฟ้าครับ คุณสเปนดอร์ว่าไงครับ นี่ครับตัดลงแร่ครับไม่ไหวครับตังค์ไม่เหลือเนาะ ใครเงียบผมมองว่ายูริตอนนี้เริ่มได้เปรียบเพื่อนนะครับ ลงน้ำพร้อมกับ การก็ยังพอมีนะครับนี่ครับสีเขียวไล่ครับไล่เคลียร์เลยครับเคลียร์ป้อมปืนไปเนาะ ได้บอได้บออุ้ยป้อมปืนอยู่ตรงนี้มีครับสีเหลืองครับเอารถแร่มาดูดแร่ตรงนี้เลยเนาะแร่เพชรตรงนี้ สีเขียวน่า จะอยากใช้ engineer ยึดหรือเปล่าครับ ดูครับมีไหม พยายามโซนไหมครับนี่ครับไม่ทำลายทิ้งครับน่าจะอยากใช้ engineer เนาะ ตัดมาที่นี้ครับสีเหลืองครับเข้าสีชมพูครับยังไงครับแต่เขามี GI ตั้งป้อมนะครับ ต้องไล่เหยียบครับเหยียบได้บ่ อุ้ยค้างค้างค้างไม่เอาไม่ค้าง ผู้ใดค้างครับนี่ครับเขี่ยได้ครับ มันมีค้างครับทุกคน กระตุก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 ทำไมถึงกระตุกเนี่ย bitrate เราก็ไม่ได้ร่วงเนาะ ไม่ drop อะไรนะครับ น่าจะเป็นที่เซิร์ฟหรือเปล่า นี่ครับเป็นที่เซิร์ฟครับ ใครหลุดครับมารอลุ้นครับ เอากลับมาแล้วครับนี่ครับ ตัดรถแรกต่อครับ เอาได้บอ สวัสดีทั้ง305ท่านที่มาด้วยนะครับเอาตัดลงไฟฟ้าครับ ขายไปทั้งแหลบเลยนะครับ ยังไงครับกันได้ไหมครับไลโน่3คันนะครับยิงมาแหลกคนน่าจะแหกครับแบบนี้ โอ้เซิร์ฟเป็นอะไรครับตอนนี้ ของใครเอ่ยของใครแหลก หลุดมานะครับ สีเขียวมาครับสีเขียวเข้าต่อครับ นี่ครับเลือกที่จะยอมแพ้เลยครับ สีฟ้าเลือกที่จะยอมแพ้เลยเนาะ ไปแล้วครับสีฟ้าครับสีฟ้าเหลืออะไรเอาย้ายฐานนึกว่ายอมแพ้ สีส้มยังไงครับสีส้ม สีชมพูก็ยังพอกันได้ครับว่าสีเหลืองถอยเนาะเมื่อกี้ ใช่ครับเป็นที่เซิร์ฟเกมเซิร์ฟ เน่าหรือเปล่าครับวันนี้ออกเน่านิดนึงเนาะ ตั้งแต่เกมแรกที่ผมเล่นละ นี่ครับสีเขียวครับตามครับ สีเขียวตามเคลียร์ครับ ยังไงจะใช้ engineer มาเข้าไหม <laughs> นี่เอา unit เอาครับเอา conscript ตามไปครับ เอ้าอยากใช้ engineer เข้าครับแต่ว่าเข้าไม่ได้นะเขาขายทิ้งก่อนครับ ได้แค่ลงไฟฟ้าตรงนี้เนาะนี่ครับ สีส้มครับเลือกที่จะเข้าสีม่วงครับ น่าจะได้ครับฐานเครื่องบินได้แล้วครับ แต่เขามี Rocketeer นี่ครับไล่เคลียร์ครับไม่ได้เอา flak tank มาด้วยเนาะ เอ้าจะซวยเองหรือเปล่าครับโรงไฟฟ้ามีแค่สองโรงครับโดนตัดโรงนี้ก็น่าจะไฟฟ้าหมดครับป้อมสอยไม่ทำงานได้เนาะ โอ้ยมันกระตุกครับมันค้าง มันจะไม่สนุกตรงนี้แหละ เซิร์ฟไม่ดีครับนี่ครับสีเหลืองก็พยายามโซนสีชมพูต่อครับ ไล่ตัดรถแรกครับรถแรกแตกครับสีชมพูตังอย่างเดียวครับตังยังพอมีเนาะรถแรกยังมีครับ ไล่เคลียร์ครับขายลงแร่ทิ้งครับเพราะว่าตั้งอยู่ตรงนี้แทนเนาะ ครับสีเหลืองก็ไล่โซนครับตัดกิลลี่ไปครับ พยายามตัดการเงิน รัวๆครับตอนนี้ ลงแร่แหกครับแบบนี้ ตั้งหมดแล้วครับสีชมพูครับ ไม่น่าไหวครับ กิลลี่มาก็โดนไลโน่ครับไลโน่มันเยอะกว่าเนาะ แตกหมดครับ ดูสามบ้างครับนินใจสามบ้างยังพอได้อยู่เนาะ เหลือแค่ฐานใหญ่ครับ เอาฝั่งยูริ ขอไปด้วยไม่เห็นครับฝั่งยูริโดนนะครับ เอาอยู่ดีๆครับยูริก็โดนเฉยครับไม่ได้ขึ้นป้อมสุกจิตหรือเปล่าครับ ลงน้ำแต่เรือดำน้ำอยู่ไหนครับยูริ เอาสีเขียวจะเคลียร์ยูริครับนี่ครับเรือดำน้ำมาแล้วครับ แหกก่อนได้นะครับแบบนี้ อุ้ยรู้ตัวช้าครับ ผมมองว่าน่าจะเอาไป control เรือดำน้ำเนาะ แหกก่อนเลยครับ ฐานใหญ่ไปแล้วครับเหลือแค่ลงรถเนาะ สีเขียวนี่ป่วนทุกทีมครับ นี่ครับสีชมพูครับพยายามถอยครับถอยไปครับตังค์ไม่เหลือแล้วนะครับสีชมพู เซิร์ฟเกมเป็นอะไรครับไม่เอาครับ เซิร์ฟไม่ lag เนาะ เน็ตเราสาดดีแต่เซิร์ฟไม่ดีซะงั้นเลย นี่ย้ายฐานย้ายฐาน การหนึ่งก็เหลือแค่200ครับจะไปไหนได้ครับผมไม่ได้เปิดกล่องให้เนาะ เอาใช้แล้วก็ดีครับสีม่วงครับ ยูริน่าจะโดนตัดแล้วครับ เรือดำน้ำไม่รู้อยู่ไหนครับเอาเรือดำน้ำไปไหนครับ แต่ก่อนเพื่อนเชื่อเลย อยู่ดีๆก็หายครับฝั่งยูริครับ คุณกีล่าเนาะน่าจะแหกครับ ไม่เหลือแล้วครับ นี่ครับนี่ครับเรือดำน้ำอันนี้ครับใส่สีม่วงคืนครับเอาสีม่วงบุกเขาดีๆใส่ฐานใหญ่ได้ไหมครับ ถึงนะครับยิงถึงอยู่เนาะเข้าตัวนี้ยิงถึงนะครับ เอาไม่เลือกที่จะยิงต่อครับยังไงครับ เอาไปไหนครับนี่ครับมาแล้วครับใส่ฐานใหญ่เลยไหม ฝันไปอุ้ยนี่ครับเจอเคลียร์ได้เฉยเลย เอาไปยิงอะไรครับ เอาเขายิงอะไรเขาไม่เห็นฐานนะครับนี่ครับผมไม่เห็นฐานนะครับนี่ครับมีคุมดำอยู่ตรงนี้อยู่เนาะ เพราะว่าอายุทำไมไม่เข้าครับนี่ครับสีเขียวน่าจะมาเคลียร์ฝั่งยูริเนาะสวัสดีทั้ง370ท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ <laughs> ยูริไปก่อนเพื่อนเชื่อเลย นึกว่าจะเป็นภัยเงียบครับยูริ โอ้ไม่ได้ไปก่อนคนอื่นสิมีไปก่อน1ทีม2ทีมนะครับ สีม่วงมาต่อครับตัดรถแรกครับ เหลือแค่ป้อมปืนตรงนี้เนาะ3ป้อมครับ สีเขียวนี้เล่นทุกทีมจริงๆครับใส่สีฟ้าได้ครับ ไล่ใส่ฝั่งยูริต่อเลย เอายังพอกันได้ครับเรือดำน้ำก็มีครับ ยังไงครับ
Player defeated.
เอาหายไปแล้วครับนี่ครับเรียบร้อยครับ มาต่อครับ เซิร์ฟเกมแบบนี้มันจะเล่นไม่สนุกเอานะครับ นิวเคลียร์ missile ไม่รู้เลยครับของสีเขียวครับแต่ไฟฟ้าไม่มีนะครับ <laughs> นี่ไฟฟ้าไม่มีต้องขึ้นไฟลงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เนาะ กลับมาแล้วครับสีชมพูครับขยับมาเรื่อยๆครับนี่ <laughs> อย่างมาเลย สีเขียวนี้ เล่นไปด้วยครับคุณไคอิโตะเนาะ ผู้ชนะจากแมตช์ที่แล้วครับ ป่วนทุกทีมครับ นี่ครับพยายามจะเข้าสีเหลืองครับแต่สีเหลืองอุ้ย มีอโบคลิสนะครับนี่ครับไล่ครับแฟกแข้งด้วย ไลโน่ก็มีครับ เอาจะซวยหรือเปล่าครับคุณไคอิโตะครับนี่ครับที่ใช้แมงมุมได้เนาะแมงมุมของสีส้มครับนี่ครับยิงทิ้งแล้วครับ ตัดไปครับยังไงครับ มีอะไรกันบ้านหรือเปล่าครับ คุณไคอิโตะครับ ไม่มีครับมีแค่ไลโน่ฝูงนี้ครับ เอาบ้านตัวเองจะพังหรือเปล่าครับ สีเหลืองครับ คุณวิสิตว่าไงครับ โอ้นี่ครับเลือกที่จะใช้คุมดำนะครับวิ่งเข้าครับ อ้าว ทางไหนครับ นี่ครับวิ่งใส่กันแล้วครับ แต่ฝั่งนี้มีอโบคลิสนะครับตัวปัญหาครับนี่ครับ พยายามใช้มนุษย์ไฟฟ้าครับนี่ครับมาช็อตแก้ทางแต่เขาทำลาย โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ได้ก่อนนะครับ บุกอยู่ดีๆบ้านตัวเองจะแหงหรือเปล่าครับ เลือกที่ตัดบาแหลกคนก่อนครับเอาสวยแล้วครับ เกียร์ได้ครับนี่ครับจะสวนหรือเปล่า สีม่วงก็ขยับมันอยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยมาแล้วครับน่าจะสวนหรือเปล่าครับ เอาค้างอีกแล้ว หมดสนุกเลย เพราะเซิร์ฟเวอร์นี่แหละตัวปัญหาเลย เอาแมงมุมครับแมงมุมเข้าได้ครับเข้าได้กี่คันครับ2คันครับแบบนี้เรียบร้อย3คันครับ ต้องยิงทิ้งครับนี่ครับไล่เคลียร์ครับเอา หมดนะครับ เอาแล้วครับคุณใครโตหมดครับคุณวิสิตจะเลือกที่จะเข้าเลยหรือเปล่าครับ เอาภาพรถถังเดี๋ยววิ่งหนีแล้วครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงเนาะอันนี้มี delay ประมาณ30วิถึง1นาทีนะครับนี่ครับเลือกที่จะขายทิ้งครับขายไปตั้งหลักใหม่ดีกว่าครับ นี่ครับขายทิ้งให้หมดเลยครับ เหมือนกับตัวเองยอมแพ้ครับแต่จริงๆไม่ได้ยอมแพ้เนาะเลือกที่จะขายทิ้งครับนี่ครับเอาไปหมดครับ เจอคุมดำเลยครับ ตังยังพอมีครับตังมี 8,000 ครับเมื่อกี้แต่สีชมพูนะครับไม่ยอมเลยครับ วกวนไปวนมาครับนี่ครับ ฐานเดิมทีอยู่ตรงนี้เนาะ สีส้มจะเป็นภัยเงียบหรือเปล่าครับนี่ครับเริ่ม spam unit รถมาแล้วครับ สวัสดีทั้ง 407 ท่านที่เข้ามาด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยเนาะ วันนี้คนดูเราจะถึง500หรือเปล่ามาต้องมาลุ้นกันช่วยกันนะครับ นี่สีชมพูครับเทหน้าตักเข้าแล้วครับเอารถถังใหญ่มาทำไมครับ มือกิลลี่ครับสีเหลืองครับ กลับมาไม่ทันหรือเปล่า โอ้ยังทันไม่ทันไหมทันไหมครับ GI ครับ GI มาแล้วครับตัดได้นะครับตัดได้นิดนึงเนาะ เอานี่ครับ <laughs> สีชมพูครับป่วนครับเอายังครับตัดลงรถได้ไหมได้ลงรถด้วยครับ เอา3บังครับ GI ครับ นี่ครับล็อกเกียร์สีม่วงครับมาต่อครับมาช่วยครับ เอาต้องไล่เหยียบครับยิงรถถังแตกก็น่าจะแหกครับเอารถถังมาล่อครับอ้าวแตกเรียบร้อยครับเกือบได้ครับ
Player defeated.
อู้ป่วนครับสีชมพูครับก่อนตายครับ โอ้โห นี่ครับพอของสีส้มครับสีส้มจะเป็นภัยเงียบหรือเปล่าครับ อุ้ยแต่สีม่วงก็ Battle Fortress มาเรียบร้อยนะครับ Guardian GI ก็มีครับ สีเขียวมาตั้งหลักอยู่ตรงนี้ครับต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงเลยเนาะถึงจะกลับมาได้ครับ เอาจากไหนครับทีนี้ สีเหลืองก็พยายามเปิด map เรื่อยๆครับ แต่สีม่วง ผมกลัวว่าจะเป็นภัยเงียบนี่ครับไม่ยุ่งกับใครครับ สีเหลืองอยู่ดีบ้านก็แห่ครับ นี่ครับสีเขียวครับ Engineer แน่นอนครับแบบนี้ครับ ใช้ Engineer ครับมายึดรถฐานของสีเหลืองไปครับ โห บุกเขาไม่แตกครับพอเอารถฐานใหญ่มาตั้งแทนเขานะครับตรงนี้เจอเขามายึดคืนเลยครับ เรียบร้อยเลย บุกเขาอยู่ดีๆครับนี่ครับสีส้มมาแล้วครับเลือกที่จะเข้าสีม่วงครับ แต่มี Battle Fortress อยู่ครับนี่ครับเอา Battle Fortress ไล่โซนครับเอาเข้าถึงตัวได้ Battle Fortress ก็ไม่เหลือนะครับแบบนี้ เน้นจำนวนเยอะเข้าสู้ครับ เอาแต่ครับก่อนขึ้นนะครับ ได้บอ อุ้ยนี่ครับยังพอโซนได้อยู่นะครับ แต่โดนตัดลงแรกนะครับ Rocketeer มีครับต้องใช้ Rocketeer มาเคลียร์นะครับ เพราะฝั่งนี้มีแค่ Rhino ครับ นี่ครับฐานใหญ่แตกครับ เอาเคลียร์บ้านได้แค่ไหนครับ Rhino ฝูงนี้ครับ ตัดลงรถเรียบร้อยครับ Rhino 3บั้งครับนี่ครับเคลียร์บ้านง่ายแน่นอนครับ ฐานเครื่องบินไปแล้วครับลงไฟฟ้าไหม ไม่ครับเลือกที่จะถอยเนาะ ถอยครับถอยครับ ถอยแล้วครับมี flak tank รอไหมครับไม่มี flak tank รอนะครับ ต้องเอา flak tank มารอด้วยครับเผื่อเจอ Rocketeer ฝั่งนู้นเนาะ นี่ครับสีเขียวครับจะเข้าสีเหลืองไหมครับ สีเหลืองตีสีเขียวไม่แตกนะครับตัวเองจะแตกเอานะครับแบบนี้ แต่ดีครับที่มีโรงซ่อมครับสามารถซื้อรถฐานใหญ่ได้เนาะ Apocalypse มาแล้วครับนี่ครับพร้อม flak tank ครับ จะวิ่งไปไหนครับ สำรวจนะครับว่าเขาอยู่ไหนครับยังไม่เห็นจุดนี้นะครับของสีเหลืองครับ ยังไม่เห็นฐานสีเขียวเนาะ นี่ครับเจอฝูง Rhino มาไล่ตัด Apocalypse ครับ เรียบร้อยครับเอาจะซวยหรือเปล่าครับ คุณใครตัวครับจะพลิกเกมกลับมาได้เหมือนเกมที่แล้วไหมครับ เกมที่แล้วก็เป็นผู้ชนะไปเนาะ สวัสดีทั้ง 448 ท่านที่เข้ามาชมด้วยนะครับ อุ้ยคุมดำครับเลือกที่ใช้คุมดำครับแต่ฝั่งนี้นี่ครับตัดลงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ก่อนครับ แต่ครับตัดฐานใหญ่ไหม เลือกที่เข้าฐานใหญ่เลยครับนี่ครับ แตกได้ครับฐานใหญ่ครับแบบนี้ ตัดลงซ่อมนะครับไม่ซื้อฐานใหญ่ไม่ครับตัดลงรถเลยครับเอายังไงครับ อู้นี่ครับสองจิตสองใจครับไม่รู้จะตัดตัวไหนก่อนครับ แต่การเงินคุณวิสิตยังพอเหลืออยู่นะครับเอาสี เขียวครับมีทั้ง นิวเคลียร์ missile กับคุมดำนะครับ เอายังไงครับตอนนี้ สีม่วงไม่เหลือแล้วครับไม่เหลืออีกอย่างเลยนะครับ เอาสีเขียวมาต่อครับข้างในน่าจะมีแมงมุมหรือเปล่าหรือว่า Engineer ครับมาดู น่าจะมาใช้ครับนี่ครับสีม่วงมาแจมครับ มาแล้ว น่าจะได้ลงรถครับแบบนี้ ปะทะคุณปราบบอกปะทะ <laughs> เอายังไงครับ engineer มีครับนี่ครับ engineer คนเดียวครับได้อุ้ยไม่ได้ battle lab ครับตายก่อนครับ สีส้มก็มาต่อครับน่าจะพยายามปิดสีม่วงครับนี่ครับเจอคุมไหมครับ คุมไหมเนาะน่าจะได้แค่โรงไฟฟ้าตัวนี้ครับรอคุมบ้านหมด ก็น่าจะแหกครับน่าจะแพ้ครับ สีม่วงน่าจะไปครับนี่ครับ เอาสีเขียวครับจะมาแจมหรือเปล่าครับ
Player defeated.
เรียบร้อยครับสีม่วงไปครับเหลือแค่สีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีส้มนะครับ แต่นี่ครับไม่เหลือฐานลงรถแล้วเนาะฐานเนี่ยก็ไม่เหลือลงรถก็ไม่เหลือลงแรกก็ไม่มีครับตังก็มีแค่ 5,000 ครับ ต้อง spam unit คนนะครับ หรือไม่ก็ใช้นี่ครับ engineer ไปยึดฐานเขาเอาเนาะ แต่ nuclear missile ของสีเขียวใกล้พร้อมแล้วครับเอาจะลงสีส้มหรือเปล่าครับสีส้มไม่เหลืออะไรนะครับ การฐานไม่มีอะไรกันเลยครับป้อมปืนก็มีแค่ป้อมเดียวกับป้อมสอยนี่ครับ มีบังเกอร์2บังเกอร์ก็จริงนะครับแต่เจอ nuclear missile ลงทีเดียวแหกหมดนะครับ ผมว่าตอนนี้สีเขียวภาษีดีมากครับ มีตังนี่ครับปั๊ม conscript มาแล้ว Rhino ก็มาครับเอ้า ต้องถอยก่อนนะครับ ผมว่าต้องใช้นี่ครับใช้ engineer ครับเอาจะไปบุกใครครับ จะไปเข้าสีเขียวหรือเปล่าครับ nuclear missile มาครับดูครับ ลงสีส้มหรือเปล่าครับ ใช่ครับลงสีส้มครับแตกหมดครับนี่ครับอุ้ยภาพค้างเลยครับ ไม่เอาไม่แหลก นึงกับค้างเลยโอ้โห nuclear missile ลงทีเดียวเซิร์ฟล่มเลย นี่ครับแหกหมดครับสีส้มต้องเข้าแล้วครับเอาเจอคุมดำเลยครับ ไล่เคลียร์ได้ครับยังไงครับ เอา Rhino ครับนี่ครับเหลือ Rhino แค่3คันนะครับ2คันแล้วครับฝั่งนี้มี conscript ครับนี่ครับเอา conscript กับ Rhino ฝูงนี่ครับมากันครับ อ้าวคุณไคโตะครับ เอาฝั่งนี้ครับมาแล้วครับสีเหลืองครับ ยังมี flak tank นะครับ นี่ครับ flak tank มาแล้ว ไล่ยิงได้ครับ นี่แหละครับไล่เคลียร์ไปครับสีเหลืองครับปัญหาคือเคลียร์สีเขียวไม่ได้ครับ สีเขียวลากมาตั้งหลักตรงนี้ทันครับ ตัวเองโดนเลยครับเอามีคุมดำครับตัดโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นะครับขายทิ้งนะครับนี่ครับ ใช้เทคนิคการขายทิ้งเนาะ เพื่อไม่ให้มันระเบิดใส่บ้านครับ สีเหลืองเลือกที่ใช้รถแรกเข้าบุกด้วยนะครับว่าไม่มีอะไรเหลือเลยครับ เหมือนสีเขียวโดนลุมครับตอนนี้แต่ก็ยังไหวอยู่เนาะ
Player defeated.
เอานี่ครับสีเหลืองยอมแพ้ไปเลยครับ สีส้ม ไม่น่าไหวครับเจอ Rhino ฝูงนี้เนาะ นี่ครับคุณไคโตะครับตั้งหลักได้เนาะ บ้านเกือบแหกครับที่แรกครับ เลือกที่จะย้ายถิ่นฐานก่อนเนาะ ไปครับตัดรถแรกครับ ไม่น่าไหวครับไลโน่ชุดนี้ก็น่าจะหมดครับนี่ครับเลือกที่จะขายทิ้งหมดแล้วครับ คุณไคโตะชนะอีกแล้วครับแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่2ติดต่อกันเนาะของคุณไคโตะ เกือบไปก่อนเพื่อนครับเมื่อกี้ <laughs> ยังดีที่กลับมาได้ครับ ยังย้ายฐานทันนี่มีฮอครับ น่าจะเคลียร์ตรงนี้ให้หมดครับ โอ้โหยังไงครับ เคลียร์ตรงนี้หมดก็น่าจะชนะเลยครับ สวัสดีทั้ง 499 ท่านที่เข้ามาด้วยนะครับโอ้โหจะถึง 500 แล้ว คนดูจะสูงเป็นประวัติศาสตร์ของช่องเราหรือเปล่านี่ครับถึง 500 แล้วนะครับขอบคุณมากครับ
Player defeated.
มา คนดู 500 คนขอไลค์สัก 50 ไลค์นะครับ